ก็ฉายาลุงทำนะว่าเสือเปลือก
หอยเหรอ
เอออย่าเพิ่งไปใกล้เออในในเออเออเห็นลูกปลาไหมน่ะเห็นต้นเห็นตอไหม
นี่ไง
แอดไซเห็นไหม
เออเห็นตอไหมนน
เห็นไหมตัวสีส้มๆอ่ะ
ไม่เห็น
เห็นต้นส้มไหม
อ่าฮะ
นั่นไงลูกปลาช่อน ไปดูดีๆไม่เอาหอยนั้นนะเอาแต่เหลี่ยมๆแบบนี้
อ่ะหอย
อุ้ย
อันเนี้ย
อืมเอาแบบนี้เอา
อยากจับปลาจังมันลึกไหมอ่ะ
ลึกอยู่
ลึกมากไหมอะ
ประมาณน่าจะประมาณ คอแอดไซได้
โอ้ยลุงทำหอยยักษ์ลุงทำหอยยักษ์
กี่เมตรอ่ะ
ลุงทำ
อ๋อไม่น่าล่ะ เราถึงเห็นไอ้ปลามันขึ้นมาหายใจดุบดุบปุ๊บตุ๊บ
ลุงทำ เอาหอยป่า
ไม่เอา
อันนี้อันนี้
เพราะอะไร
มันมีมันมีมันมีแม่ปลาที่มัน
ไม่เอาน่ากลัว
ไม่ใช่หอยยักษ์เอาลุงทำหอย
เฝ้าลูกอยู่นี่ไง
เพราะว่า
เล็กอยู่นี่
นี่ไงแม่ปลาไง
นี่
แม่ปลาพ่อปลาที่มันเฝ้าลูกปลาพวกนี้ไงลูก
เอาเด้งใส่นะ
กระโดดอยู่ใช่ไหม
มันก็ขึ้นมาหายใจดุบดุบ
หายใจค่ะขึ้นมาหายใจ
พี่เอ๋ย
ขึ้นมาหายใจทำไม
นี่จะเก็บหอย นี่ไง หอย อันนี้หอยโขง
โยนดีกว่า
อันนี้หอย
เฮ้ย
อันนี้หอยจุ๊บ หอยขม
อ่า
นี่ หอยอันนี้อร่อย นี่เก็บเอาสบายๆเลย หอยมันจะอยู่ริมริม
นี่ห้ามโยนอันเล็ก อันเล็กลุงทำจะเก็บอยู่
นี่
อืมอะไรปะมันปิดอ่ะ เมื่อกี้มันปิด
อันเล็กอย่างนั้นนะสิ
เลือกเอาเฉพาะหอยจุ๊บๆอุ้ยเยอะจังเลย พี่เอ๋ยมาเก็บไหมลูก
ไม่เอา
นี่มาเลือกเอาเฉพาะหอยจุ๊บๆนี่
รู้แล้ว
หอยขมนี่
อืมสะเทือน
หนูเก็บช่วยลุงทำอยู่แต่ว่าหนูไม่เอาละเล่นดีกว่า
แดดมันแห้งอะนะ เพื่อเอาเสื้อเห็นยาวกะไปทอดไว้อยุตะเถียงตอนแม่โซ่ก็มีลงมา
เดี๋ยวดูนะ
น้ำหลังลงมาผัด
แค่ไม้อันเดียว
ไม่เอาเสื้อ
ปุ๋ม
ตัวน้อยไม่เอาเหรอลุงเอาแต่ตัวใหญ่บ่
แค่ไม้ไม้อันเดียว
ลุงทำบอกว่าเอาแต่ตัวน้อยๆ
มาพอพอดี
มันบอกพอดีพอดี
ตัวใหญ่มันมันหยาบ
อันนี้ดินอะไรอ่ะ
เปิดสิป๊าป๊า
หลายกระเท้า
ขี้ตม
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาตาย
มันยังมาเซอร์เบสมันประเทศในป่าเมืองการจะค้างเซอร์เบสแบบนี้
อันนี้ อันนี้ได้พอพอดีไหม
อันนั้นเราพอดี
เออแป๊บแป๊บมันก็เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะ
ลุงทำอันนี้พอดีไหม
ถึงฤดูกาลที่เรามาใส่เบ็ดแล้วเนาะ
อันนี้พอดีไหม
อืม
ลุงทำดูอันนี้พอดีไหม
เราก็จะได้มาใส่เบ็ดกันอีกแล้ว
ลุงทำอันนี้พอดีไหม
ตื ด
ไม่เอาครับลูกนั้นแบบนั้นไม่เอา
พี่เจอแมงมุมด้วย
อุ้ย หล่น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 
ไหนอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยล้น
พี่โกงอะแม่อะ
แอดไซดูหอยมันเกาะอยู่นี่
เออสิ
แอดดู จับสิ
ลุง
ไม่ต้องจับหอย บอกให้จับไม้
ลุงลุงทำลูกใจลูกใจเอาไหม
นี่บอกให้จับไม้ดูอย่างนี้
ลุงทำ
ไม้มัน น้ำมันตกใส่หัวพี่ไม่
เอาพี่ไอดูซินี่เอา
ลักหอเลยไหนลักหอเลยเด้อ
ก็เป็นแค่ ก็เป็นแค่ป่า
ลักหอเลยได้
แมงมุม
เอาลอกแค่มันก็พอแล้วครับ
ลุงทำอันนี้พอได้ไหม
ละ
มันอ้วนอยู่ไหน
ลายเนาะหอยเนาะ
อ้วนอยู่ได้
อ่าแม่จะเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อย่าไปทำมัน
เดี๋ยวดีครับ
เอา
ปุ๋ม
นั่งมันลงดู
เฮ้ยหอยอันไง
เอาลอกแค่นี้
เก็บให้
แม่แม่เอามา
อันนี้มันดักอะไรนะ
เออ
มาไม้มาหน่อย
นี่
อุ้ยเอาเอาเอาอุ้ยเต็ม
ไม่คุยปะ
ปัญหามันไม่ออกโดน
เลยนะ
ลุงพอมานี่พอดี
น้ำนะว่าเขาเราจะเอา
อย่าว่าเอาที่เป็นเข้าใจไหมว่า
ไหมอะ
ที่เป็นแหลมๆที่ตูดมันเป็นแหลม
มันเรียกว่าหอย
อันเนี้ยเหรอ
เออ อันนั้นละ
พี่ทางพี่เยอะแยะนี่
หอยขม
เห็นไหมริมฝั่งมันเนี่ย
นี่ซอยดูนี่ ดูนี่
ริมฝั่งมันเนี่ย
เอาไป
ๆอืม
เอาดูซอยลูกคล่อมเก็บดูมันจังเร็วแอดซ้ายอย่าดิ้นอย่าโยน
ไปโยกเขา อย่าโยนลงไปเดี๋ยวปลามันตกใจเห็นไหมเนี่ยมันหาลูกอาหารให้ลูกมันกินอยู่นะ
นี่แต่คอนแก่นบุบทอม
ครับ
อ๋อถ้ากระไปอยุกหาหมอเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะ
จะไปหาหมอศิลปะศิลปครินทร์ป่ะ
เขาก็เป็นไม่นัดเดี๋ยวนี้นะ
อืมอืม
สายเชงสามสิบห้าคีโมมดสิบแปดกระปุก
เออ ดีขึ้นเยอะเนาะตอนนี้เนาะ
อืมก็ไปนะเมื่อกี้นี่ก็ไปเอ็กซ
ดีดีเลย
ไอ้ไซจะอยู่กับแม่แม่คิด
เรย์กับบอก็ว่าปกติ
ปกติอยู่เอา
เออแล้วกับวันที่ยี่สิบเดือนพฤษภานี่กะ
ลุงครับ
ไปอัน
ลุงครับอ่ะอ่ะอ่ะตัวเล็ก
MRI
อืม
ก็ว่าปกติอยู่ได้
นู่นนู่นนู่น
เออโอเคอยู่สะโอเค
อืม
ชิวๆ
อยู่สะ
ถ้ามันไม่ได้ตัดไปเลย แค่หูอื้อซื่อๆ
โอ
เอาลุงครับมันตกน้ำได้ลุงครับรับรับ
หูอื้อ้แล้วเขาเลยว่าเป็นมะเร็ง ก็ก็ไปสายเสียงก็ก็ไปเช่าบ้านอยู่แต่พูด
อืม
โอ๊ยไม้มันเป็นหนามอะ
ก็สองเดือน
เออ
โอ้ไปอยู่ตั้งสองเดือน
เจ้าเจ้าแพรอยู่บ่
เฮ้อเออไม่แพ้ผู้ใด
อุ้ยตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
ลุงครับทำรับ
จบคอร์สอยู่ได้คนกะ
ลุงครับจ้า
เอาไม้มาลูกเอาลูก
เก็บอะไรลูกใหญ่ๆนะโอ้ยโอ้ย
พี่เอ้ย
โอ้ยแอดซ้ายมันก็ล่วงหมดตัว
โอ้ย
เอ้ยเก็บเอาไหมลูก
เอ้ยอย่าทำให้มันร่วงสิเอ้ยกลับเก็บเอาเลยนะเก็บเอามาเลยทุกตัวเลย
ลุงคำอ่ะ
อันนั้นใช่หมดเลยเอ้ยเก็บหมดทุกตัว
อ่ะลุงคำ
ช่วยด้วย เก็บไม่ไหว
โอ้ยแต่แม่สุนก็เหลือรู้หลาวนะลูกเนาะเฮ้ย
โอ๊ยเกิด
ช่วยด้วย
ก็ยกไปให้ลุงคำสิ
พี่หน้าพี่หน้าทั้งหลายเด้อ
เอาถือ
ลุงคำ
พอละสำนีก็ดี
ทั้งหลายเด้อ
อะ
แป๊บเดียวได้ตั้งเยอะ
หนูเป็นคนเจอก็อยู่แล้วอะคะลุงความโลภมากไปเปล่า
เฮ้ยยังเหลือตัวนึงเก็บเก็บ
ไปแล้ว คนมีโม เอามาอันนี้ไปให้มันก่อนดีไหม
สาเล็กๆเองเด้
เอาอันนี้
แต่ว่ามันมีอืมมันอันนั้น ทั้งป่าทั้งหอยพอแพ้เลี้ยงไว้กิน
อ่าสวัสดีค่ะครับ โอ้ยเจ็บเจ็บ
ระวังตกน้ำ
โอเคไม่ไม่ได้เป็น
ลมพัดเย็นเย็น
ไอ้ไอ้หอนไอ้หอน
เสียงไม้ไผ่อะแดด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 
พี่อนาตั้งตั้งจุดกัดเอาเอาหนูมาเลยเนี่ยใหญ่มาก มันไม่เกาะต้องหาไม้อันใหญ่ๆหน่อย
พอแล้ว